สวัสดีครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับ วันนี้เอารถมาให้ดูหนึ่งคันนะครับ คันนี้มายกเครื่องกำลังจะต้องยกเครื่องนะครับ ดูครับ การทำความสะอาดของเรา นะครับดูคราบนะครับคราบน้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเคมีล้างทำความสะอาด ดูครับความดำของมัน นี่ครับ เดี๋ยวช่างจะเข้าไปให้ดูนะครับล้าง ขออนุญาตยังไม่ใส่หน้ากากนะครับ ขออนุญาตไม่ใส่หน้ากาก นะครับแซะ ดูครับความสะอาดนะครับต้องมาก่อนนะครับถ้าเรา service ตรงไหนได้เรา service ให้ลูกค้าแน่นอนครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ ดูนะครับเห็นไหมครับ พวกคราบน้ำมันต่างๆที่เคยหกไว้ครับน้ำมัน power นะครับน้ำมันเครื่อง ยางหุ้มเพลาซีลเพลาอะไรพวกนี้ครับบางทีน้ำมันมันรั่วลงไปนะครับ มันก็ไปทำความสกปรกให้กับเครื่อง กับคานรถอุปกรณ์ต่างๆอย่างคันนี้นะครับอนาคตอาจจะโดนพวกบูชยึด rack นะครับ ไหนช่างชี้บูชยึด rack ให้ลูกค้าดูเห็นไหมครับ นะครับบางทีโดนน้ำมันกัดมันก็จะหลวมครับหลวมก็มีเสียงได้ครับกึกกักกึกกักเนี่ยครับเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยบูชยึด rack นะครับโดนน้ำมันกัดนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนไปได้จบๆนะครับ ฝากด้วยครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษม63ยินดีรับใช้ครับ Altis 2005นะครับยกเครื่อง นี่ครับ อย่างคันนี้เหมือนกันนะครับล้างความสะอาดนะครับคันนี้เปลี่ยนสปริงโช้คนะครับ เราก็ล้างให้ลูกค้าไป ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษม63ครับซ่อม Altis เฉพาะทางครับยินดีรับใช้นะครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากเมื่อเช้าล้างครับ เราก็ล้างทำความสะอาดไป ก่อนวางเครื่องครับ ล้างห้องเครื่องให้มันใหม่ๆซะนะครับจะได้ดูดี ดูนะครับล้างครับทำความสะอาดครับ ที่เห็นในตัวปั่น power นะครับ อันนี้คือท่อไอเสียแคทก็จะอยู่ข้างในครับ ที่เห็นนี่ก็คือ rack power มีคอมแอร์ครับ กล่อง ABS กล่องควบคุม ABS นี่ก็แท่นเครื่องปุกน้ำมัน power นะครับ มีอ้วนครับ